สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ.แอม ซอยปู่ตานะครับ มื้อนี้มาอัปเดตเม็ดบักม่วงนะครับ ที่เราได้เพาะไว้นะครับ นี่ เพาะไว้วันที่ 17 มีนา 64 นะครับผม มื้อนี้เป็นวันที่ 29 มีนา 64 นะครับ เริ่มแทงยอดขึ้นมานะครับ ในหนึ่งเมล็ดก็สิมีประมาณสองต้นนะครับ ประมาณ 10 กว่าวันนะครับ แตกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิมาสรุปอีกคลิปหน้านะครับว่า พอแตกขึ้นมาเป็นต้นแล้ว รวมทั้งหมดสิเป็นจักต้น หนึ่งเมล็ดสิได้จักต้นนะครับผม กะคร่าวๆ นะครับ ประมาณนี้เนาะ EP นี้กะสรุปว่าประมาณ 10 กว่ามื้อนะครับ แทงยอดเป็นต้นแล้วนะครับผม EP หน้าเดี๋ยวมานับกัน EP นี้ลาไปก่อนนะครับผม